พี่ๆค่ะพี่ๆโซนอีสานทุกท่านค่ะพี่ๆดูนะคะ ข้างหลังน้องบิวอะค่ะ ที่พี่ๆเห็นคือกากแป้งข้าวโพดนะคะซึ่งเอามาลงที่ฟาร์มนะคะ ใช้เลี้ยงวัวขุนใช้เลี้ยงแม่พันธุ์นะคะ ที่น้องบิวพยายามบอกพี่ๆว่าทำไมต้องใช้กากแป้งข้าวโพดตัวนี้ เพราะมันเป็นสูตรที่น้องบิวใช้อยู่มาตลอดประมาณ สี่ห้า ปีที่น้องบิวขุนวัวมาค่ะ น้องบิวใช้ตัวนี้ตลอดตัวกากแป้งข้าวโพดผสมกับหัวอาหาร ซึ่งหนึ่งมันจะลดต้นทุนได้ดีมาก จากปกติเรากินหัวอาหารนะคะกระสอบละสี่สิบกิโลตกกิโลละสิบบาท แต่ถ้าเรากินตัวกากแป้งข้าวโพดผสมเข้าไปนะคะ มันจะเหลือกิโลละประมาณ หกถึงเจ็ด บาท ซึ่งคุ้มมากถูกมาก แล้วก็หนึ่งวัวอ้วนดีสองน้ำหนักวัวดี เวลาเรา ขุนขายหรือชั่งขายอะค่ะ รับประกันได้ว่าเนื้อสวยน้ำหนักดีแน่นอนสามแม่พันธุ์กินได้นะคะ แม่พันธุ์กินนะคะ ไม่เป็นหมันแน่นอนนะคะ ไม่มีผลต่อระบบสืบพันธุ์ใดๆทั้งสิ้นพี่ๆดูข้างหลังนะ ถ้ามันไม่ดีจริงน้องบิวก็ไม่กล้าใช้แน่นอนค่ะ เพราะเป็นคุณที่ขุนวัวเองมาตลอดทั้งฟาร์มนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้มาตลอดอันนี้ข้างหลังนะคะ อันนี้คือ โครงที่เพิ่งซากวัวค่ะ ที่เพิ่งเอาเข้ามาก็ยังให้กินอาหารสูตรนี้เหมือนกันนะคะฝึกเขากินตั้งแต่วันแรก อันนี้เป็นโครงที่ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้ผ่านการกินอาหารมาก่อน มาเจออาหารสูตรนี้ก็กินทุกตัวนะคะ พี่ๆโซนอีสานสั่งน้องบิวเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ รบกวนพี่ๆโทรมาสอบถามเรื่องราคาได้เลยนะคะ น้องบิวส่งขั้นต่ำหนึ่งตัน ขั้นต่ำหนึ่งตันนะคะหนึ่งตันมีสามสิบสามกระสอบนะคะ อ่า อุบล หนองคาย หนองบัวลำพูนะคะ บุรีรัมย์อะไรต่างๆ สอบถามน้องบิวเข้ามาได้ในโซนอีสานทั้งหมดนะคะ น้องบิวเก็บเงินปลายทางนะคะ อยากให้พี่ๆได้ลองสูตรนี้กันนะคะ ลองดูว่าเผื่อว่าติดใจนะคะ รับประกันได้ว่ามันดีมากจริงๆค่ะ